ซื้อแกะซื้อแพะมาใหม่ จะเอาเข้าคอกเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง นะ อันดับแรกเลยคืออาหาร พวกหญ้าพวกฟางหรืออะไรก็ได้ มารอมันนะ พอเราขนมา ขนมีสองอย่างคือขนบรรทุกมาน่ะ ใกล้กับไกลนะ ถ้าไกลเนี่ยมันก็จะเหนื่อยเนาะเหนื่อยเราก็ไม่ต้องทำอะไรก็ปล่อยให้มันพักในนั้นเลย อาหารเราพร้อมแล้วน้ำเราพร้อมแล้ว แต่ถ้าใกล้ๆอ่ะ ถ้าขนมาจากใกล้ๆมาถึง ควรจะทำแต่ถ้ายังทำไม่เป็นก็ไม่เป็นไร ควรจะทำคือถ่ายพยาธิ มันมีพยาธิสามชนิด แต่เราถ่ายแค่สองชนิดก็ได้สองชนิดก่อนนะ ภายนอกและภายใน ภายในก็เป็นแบบกรอกนะหรือเข้าไปกรอกกินไปเลย มันจะมีบอกว่ากี่ซีซีกี่ซีซีแบบภายนอก ภายนอกคือ เอาเข้าใต้ผิวหนังนะฉีดเข้าใต้ผิวหนัง กี่ซีซีก็เดี๋ยวก็จะมีบอกสลากบอกแต่ละยี่ห้อไปนะ แต่ถ้าทำไม่เป็นเลย ก็ไม่เป็นไร ค่อยๆฝึกไป ฝึกให้เป็นแล้วก็ค่อยมาจัดการไม่ยากครับ ผมก็ทำไม่เป็นตอนแรกก็ทำไม่เป็น เพราะเราต้องทำให้ได้ นะ ก็ไม่ยากก็ปล่อยไปก่อน ให้มันกิน อยู่อย่างน้อย24 ชั่วโมง แล้วค่อยปล่อยมัน ให้มันรู้ว่าตรงนี้มีน้ำตรงนี้มีอาหาร พอวันต่อไปก็ ค่อยไล่เข้าทุกวัน สักอาทิตย์หนึ่งไล่เข้าทุกวันสักอาทิตย์หนึ่ง นะต่อไปไม่ต้องไล่แล้ว มันจะมาเอง มันจะรู้เลยตรงนี้ที่นอนมันอ๋อนี่มันรู้หมดเลยนะ ก็ไม่ต้อง พอฝนฝนอะไรต่างมันก็วิ่งเข้าคอกตัวเอง มันจะเริ่มรู้